สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้เราก็จะมาทำ mission Love เออ and the Run นะฮะ เออ ดีนะกูอ่านภาษาอังกฤษออกไม่งั้นกูตายแน่เลย โอเค แล้วก็โอเคเป็นยังไงเราก็ไปดูกันนะฮะ อันนี้ยังไม่เคยเล่น mission นี้เลยนะทุกคน ครั้งแรกในในในชีวิตเลย โอเค ไปเข้าไปกัน ถ้าผมอ่านผิดก็ขออภัยเพราะว่าผมผมก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นเนี่ย mission นี้แหละ ผมก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะอังกฤษอะเออแค่ดูแค่ดูแค่ดูแค่เออทุกคนโอ้
But no, that's no good. Damn it!
ท่านผู้นำ
It's just so.
ว่าไงล่ะท่าน ผู้นำ
If I just had something cold to cuddle up to, it'd be so easy.
อัน นี้ผมเปลี่ยนชุดแล้วนะอันนี้ท่านผู้นำนะท่านท่านผู้นำโทนี่โอ
Antonio! Oh, I'm just seeking spiritual enlightenment, if you must ask, but not today.
ต่างกันแค่ไม่มีเนคไทแค่นั้นแหละ
Tomorrow.
ต่างกันนิดหน่อยคือโทนี่ไม่มีเนคไทท่านท่านผู้นำมีเนค
Your message seemed kind of anxious.
Anxious?
ไท
<laughs> I'm, I'm meditating. Anxious. Why?
อะไรเนี่ย พูดถึงอะไรกันยิงแม่งมีปืนนะเว้ยไม่กลัวปืนเลยเหรอ
I'm at one with the universe. That's just impossible. Oh, shit, that's right. Um, there is a load of Colombians coming up here to potentially kill me if I don't keep my mouth shut and make them all off.
เดี๋ยวผมจะอ่านเดี๋ยวผมจะผมจะเอาอาร์ พี จี ใส่เรื่อง เลย
Oh, I guess that would explain all the uh, Colombians hovering around outside.
เฮ้ยผู้โคลัมเบียนเนี่ยโคลัมเบียไม่ใช่โคลัมเบียนโคลัมเบียครับทุกคน
Please, Antonio, you have to get me out of here.
ให้กูให้กูช่วยเนี่ยนะท่าน
I don't want to. Please.
ผู้นำ
I, I don't want to die. I don't.
มีปืนไหมเดี๋ยวแบ่งให้สักกระบอกสองกระบอก
Universe, huh?
ลูกซองมาไหม R หรือ อาร์ พี จี ไปเร็วๆๆๆแล้ว ก็หัวตกใจอยู่นั่นยิงแม่ง
I'll make it worth your
ขอไปคำหยาบนะครับ
Oh my God, Tony, do something!
อะไรให้เราปกป้องบ้านเราได้เดี๋ยวกูเตรียม อาร์ พี จี ยิงแม่งได้ยิงแม่งโอ้โหระเบิดโอ้โหระเบิดระเบิดอย่างมันเลยทุกคนยิงแม่งยิงแม่งเฮ้ยไม่โดนไม่โดนยิงแม่ง <laughs> ยังโอ้ยระเบิดแล้วโอเคโอ้ยติดติดดาวช่างมันครับเรามีเรามีดาวปืนนี้บ้างเออเอ้ยมึงมึงตายเฮ้ยมีตัวมีตัวไก่ว่าไงล่ะไก่ว่าไงล่ะหลบดีๆนะโดนโดนนั่นเลิฟไม่งั้นเดี๋ยวมึงตายท่านท่านผู้นำชื่อโดนั่นเลิฟนะฮะเออมาอีกแล้วแต่ว่าปืนนี้ไม่ work เท่าไหร่ต้องเอา อาร์ พี จี แหละ work work สุดแล้วอืมโอ้ไม่โดนโอ้ไม่โดนอีกแล้วหลบเก่งเกินโอ้ยโอ้มีระเบิดปั๊บตอนนี้ระเบิดแล้วอ๋อมาอีกเวลาเฮ้ยมาอีกว่ามาอีกมาอีกอุ้ย
What did you
ตูมโอเค
D, come on, let's go.
ดีไปกัน
Oh my
โอ้ my god
God! Look what you've done to my
สวนหน้า บ้านกูเละเป็นขี้เลยนี่มันสุสานปะเนี่ย สุสานมั้งถามแปลกๆ
We can do some landscaping or escaping. It's up to you.
Get me to the airport.
โอเคเราต้องส่งท่านผู้นำนะฮะเดี๋ยวรถดาวก่อน ท่านผู้นำคือนายกนายกรัฐมนตรี รถดาวต่อไปเออ รถลีลิวเน่มา ขึ้นมา
Let's get to the airport.
โอเคเราต้องไปไหนอะ ไปสนามบินจะไปจะไปทำไมอะจะไประเบิดเครื่องบินเหรอ รถมันคุ้นๆแฮะ มันเหมือนรถของแก๊งโคโคลัมเบียเมื่อกี้เลย ไอ้บ้านไอ้บ้านโดนั่นเลิฟนะฮะไอ้บ้านโด บ้านโดนั่นเลิฟนะฮะนั่นแหละ ภาคสามมันจะกลายเป็นคฤหาสน์ที่แบบมีคนไปอยู่แล้วอะนั่นคือคาทาลิน่านะฮะ ที่แบบคาทาลิน่าตั้งเป็นฐานทัพมั้งไม่รู้อะแต่ภาคสามใครคือเล่นจบจะรู้นะว่า คาทาลิน่าเออชนรถตำรวจเลยคุณโอ้ย ที่ใครเคยเล่นนั้นจะรู้ว่าคาทาลิน่าเนี่ย จะปักหมุดที่นั่นเป็นฐานทัพนะแล้วก็รอคอสปีดมานะฮะ ไปครับไป อู้จะชนจะชนจะจะชนจะชนต้องค่อยๆขับด้วยนะมันคว่ำทำไงครับทุกคน ค่อยๆขับนะขับอย่าง smooth นะ smart go เอออย่าคว่ำอย่าคว่ำอย่าคว่ำเอออย่าคว่ำ ซิ่งๆเลยซิ่งๆเลยมาแล้วมาแล้วเฮ้ยมีเกาะให้เก็บด้วย
We've made it. Take me to Avery's jet.
โอเคไป
He and Ned are still on board, so I won't be trapped.
เนี่ย
I do so hate goodbyes, my friend.
อะไรนะ
Adieu.
D,
จะออก
it's been an education.
จากต่างประเทศไปต่างประเทศแล้วเหรอ เรียบร้อยครับโดนัลด์เลิฟออกจาก Liberty City ไปแล้ว โดนัลด์เลิฟกลับมากันโดนัลด์เลิฟเฮ้ย โอเคครับคลิปนี้ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายนะครับผมไปละอืม